สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่ พาตะลุย วันนี้อ๊อกซี่พาทุกคนมากินของกินในเซเว่นของที่แบบน่าสนใจในเซเว่นเนาะ ของอ๊อกซี่นี่ก็จะมีตั้งแต่ 10 บาทไปจนถึง 25 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูอย่างแรกเลย โอเค อย่างแรกนี่เลย นี่ อย่างแรกนี่เป็น ขนมอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน นี่เห็นไหมเป็นขนม เป็นเยลลี่อย่างนี้เลย แด่เพื่อนเลิฟด้วยรักและ อันนี้เป็นเจี๊ยบเจี๊ยบเสียบด่วน เจี๊ยบเรียบด่วน นี่ มันเป็นมัสเมลโล่ชิมเลยนะ มันเป็น มัสเมลโล่แล้วมันก็จะเป็นน้ำตาล แข็งๆ ต่อไปอ๊อกซี่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินมันเป็นโอวัลตินนี่เลย เป็นโอวัลติน
สมาร์ทดื่มแล้วฉลาด สดใสแข็งแรง
อันนี้มีแคลเซียมด้วยเนาะ มันจะเป็นแบบเม็ดๆ นี่ เห็นไหมมันจะเป็นตัวแบบ A B C แบบเนี้ย อร่อยมาก นี่แล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ใครแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากไปกดติดตามได้เลยตอนนี้ ไปกดติดตามได้เลย อันนี้ที่ก็เชื่อว่าทุกคนต้องเคยกินตอนเด็ก นี่ เป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแหวนเพชร เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อ๊อกซี่ซื้อมาเป็นรส องุ่น อุ้ยเป็นเพชรจริงๆด้วย นี่เป็นแหวนเพชรแบบนี้เลย รสชาติมันจะหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ รสชาติเหมือนปีโป้เลย หวานๆเปรี้ยวๆหอมๆหอมกลิ่นองุ่นเป็นกลิ่นองุ่นจริงๆด้วยทุกคน เราไม่ได้รีวิวมาตั้งแต่นู้นนานมาก ตั้งแต่คลิป ทำซูชิ ตอนนั้นเราก็ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกัน แต่เรารีวิวเราบอกว่าจะกลับมาอีกรีวิวอีกกล่องหนึ่งเราก็ไม่ได้รีวิวเนาะ นี่อันนี้เป็นหลอด เป็นหลอดเยลลี่ นี่เนาะ เป็นหลอดแบบเยลลี่เนาะ ขนม fruit gummy รูปหลอดกลิ่นสตรอเบอรี่ตา ไม่ได้จ่ายหุยมันเป็นรูปหลอดจริงๆด้วยนี่ มีรูตรงกลางนี่ รสชาติจะ <coughs> รสชาติมันเปรี้ยวๆหวานๆ ตรงนี้เป็นเกล็ดน้ำตาลเนาะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆด้วย เหนียวๆ ทีนี้ผ่านไปนะ อันนี้ เป็นเยลลี่เป็นแบบแผ่นๆให้ดึงเนาะ อันนี้เด็กบริโภคได้แต่บริโภคได้น้อยเนาะ อ๊อกซี่โตแล้วไงเลยบริโภคได้เยอะๆเลย เป็นม้วนแบบนี้มาให้นะทุกคน มีแบบนี้ แล้วเราก็แกะออกตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้เราก็ ดึง แล้วก็กินเลย อันนี้เป็นรสชาติองุ่นเนาะ เรากินไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อน เปรี้ยวๆหน่อย มีความเปรี้ยว ก็เหนียวหนึบติดฟันของเรา ต่อไปนี่เลย เราไปแช่ช่องฟิตมา คือเราเคยซื้อมากินแล้ว อันนี้คืออร่อยมาก อร่อยมาก หวานน้อยด้วย มันหนึบๆอ่ะ นี่แกะเลยนะ อารมณ์น่าจะคล้ายองุ่นเคียวโฮหรือเปล่าไม่รู้อะองุ่นเคียวโฮที่มันเป็นลูกกลมๆอ่ะ ที่ต้องเจาะเวลากิน แต่เราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ เห็นเขาบอกว่ามันหนึบๆใช่ไหมองุ่นเคียวโฮ อันนี้มันก็หนึบเหมือนกัน อันนั้นเขาบอกว่ามันจะหนึบกว่าปีโป้ อันนี้มันก็หนึบกว่าปีโป้เหมือนกัน รสชาติมันเป็นองุ่นจริงๆอ่ะทุกคน ไม่ได้มีแค่รสองุ่นนะ เขามีรสส้มด้วย รสส้ม แล้วก็รสแอปเปิ้ลเขียว วิธีกิน ฉีก ฉีกเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ บีบ ฉีก บีบ แล้วก็ ดูดเลย มันหนึบๆอ่ะ เวลาไปแช่ตู้เย็นมันเย็นแล้วแบบอร่อยมาก แช่ช่องฟรีซอะไรแบบนี้ 0แคลด้วยจ้า อันนี้0แคลอรี่ด้วยนะ กินแล้วไม่อ้วนด้วย กินได้เรื่อยๆเลย แล้วแต่ อันนี้ซองละ 25 บาท พวกเมื่อกี้ลืมบอกราคาไป มันจะมี 5 บาท 10 บาทด้วย 5 บาท 10 บาท 12 บาทอะไรแบบนี้ มาถึงพระเอกของเราแล้ว ปรบมือ พระเอกแต่ไม่ใช่อันสุดท้ายนะ เป็นพระเอกที่ เห็นคนใน TikTok รีวิวกันเยอะมาก เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวฉีกเลย มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นลูกโป่งมั้ง นี่มีหลอดให้ใช่ไหม นี่เป็นหลอดแบบนี้ให้หรือเปล่า ใช่แหละ แล้วเราก็ดึงออกมา เปิดอันนี้ปุ๊บ ฉีกจ้า อันนี้จริงๆมันไม่ได้มีรสเดียว มันมีหลายรส เป็นรสสีฟ้า สีเขียว อะไรแบบนี้ แต่อ๊อกซี่เอามาเป็นรสสตรอเบอรี่ แบบเอาไว้กินด้วยกัน แล้วก็เป่าเลย มันเป่าได้ด้วยอ่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ มันต้องม้วนม้วนม้วนแบบนี้หรือเปล่า เหมือนในของเล่นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ ม้วนไม่ได้ เป่าในนี้ มา รสชาติมันคล้ายๆอ่ะ ที่มันจะเป็นแบบแผ่นๆน่ะ เป็นที่เลื่อนออกมาแล้วก็เป็นแผ่นๆ ที่มันจะกินแล้วมันก็จะละลายในปากแผ่นบางๆใสๆที่มันจะเลื่อนออกมาแล้วก็มีแผ่นบางๆใสๆหลายๆแผ่นแล้วก็ใส่ลิ้นแล้วมันก็จะละลาย รสชาติมันเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ คือมันเหนียวมาก เหนียวแบบมากๆเลยอะ แล้วก็อันนี้อ๊อกซี่ซื้อกินบ่อยเนาะ อร่อยที่โรงเรียนก็ ซื้อกินบ่อยนะ ในสหกรณ์อะไรแบบนี้ อร่อยมาก เป็นช็อกโกแลตแล้วก็เป็นแบบ ป๊อกกี้ มันไม่ใช่ถั่วนะ มันเป็นป๊อกกี้ เดี๋ยวเรามาจิ้มกับอันนี้กัน นี่คนให้มันเข้าๆกัน นี่ กับเยลลี่เนาะ จบไปแล้วครับทุกคนกับการกิน ขนมในเซเว่นที่น่าสนใจที่น่ากิน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือเป็นสมาชิกใหม่ สามารถกดติดตามได้เลยตอนนี้นะ ตอนนี้ทะยานเข้าสู่ 200 คน ดีใจมาก ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดเลยตอนนี้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาย้อนไปดูคลิปเก่าๆของอ๊อกซี่ได้เลย ได้โพสต์ไว้เยอะแยะมากเลย พาไปตะลุยนู่นตะลุยนี่ตะลุยวัดตะลุยของกิน แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าอ๊อกซี่จะพาไปกินอะไรอีก ไปกินอะไรที่ไหน ไปกินอะไร ยังไง เทียนไขหรือตะไบ ก็ รอดูรอติดตามรอชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย